นี่เด้อล่ะเด้อ
อืมขอบใจเด้อทาง เอฟ ซี ขอบใจหลาย
บ่ล่ะอันตัวได้เงินนี่ไปนี่ตัวละจ่ายในเลยแน่ดีเจอบ่ฮั่น
ดีใจแล้วเนาะได้เงิน
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสุขคนเด้อมื้อนี้มีผู้ใหญ่เจอดีเพิ่นผู้อุ่นทางประเทศไทยพุ่นละเพิ่นชื่อว่าจ่าเอกเดชาพลพันข่าวเพิ่นละแจกเงินเฮอซุ่มเฮาผู้ละสองร้อย สองร้อยเพิ่นเอาผู้เลอได้ออกคลิปนำคอยดูดูแน่เพิ่นเอาอ่ะผู้นี้เด้อเพิ่นแนะนำเฮอผู้นี้เด้อเอาเฮอผู้นี้ผู้นี้แน่คอยก็เลยเป็นตัวแทนเอาเงินจำนวนนั้นมาแจกให้น้องๆแล้วก็มีอยู่บ้านเวงนี่แน่แล้วก็เวงเย่อแน่เวงน้อยแล้วก็บ้านบึงพะเนาะแล้วก็มีบ้านจอมหาดนำเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อว่ามีผู้เลอแน่นี่ตอนนี้ข้อยกำลังเอาเงินมาเฮอสลานี่ผู้ละสองร้อยสองร้อยนี่สลาจะไปสลานะ
ๆไปหน้า
จะไปหน้าละโอ้มีคนฝากเงินมาเฮอนี่มาหนังเตงมาดูนี่อันนี้สองร้อยเฮอสลานี่นี่เด้อละเด้อ
อืมขอบใจเด้อทาง เอฟ ซี ขอบใจหลายๆ
อืมไปเฮ็ดเพื่อหน้านะ
ไปเสียงามันต้น
โอ้สีหญ้าเป็นต้น
อืม
เฮ็ดต้นสุมือแล้วหรอ
แม่น
เฮ็ดเพื่อแน่ไปฮอดพุ่นนะนอกจากเสียหญ้าแล้วก็
เฮ็ดเวเฮ็ดส่วนมันต้นนั่นล่ะ
อ๋ออยู่บ้านตลอดแล้วบัดนี้เนาะ
หากิน อืม
หาอยู่หากินบ่
อืม
ส่วนหลายหาเพื่อหากินผัด
หน่อไม้
โอ้ยามหน่อไม้เนาะเฮ็ดได้สะเฮ็ดมีออกมาช่วงนี้
เฮ็ดกะหาอยู่
อ๋อคน เอฟ ซี บางคนก็ถามมาว่าจินตลาหรืออินตลา
อินตลา
อินเนาะเออค่อยว่าถืออยู่สาสาวอินตลาอันนี้นะสาวอินตลาบ้านเวงเยอพี่เด้อโอเคขอบใจหลายๆเด้อสลาเด้อ
ขอบใจคือกัน
นี่เราเต็มไปให้ไปหน้าอยู่ตอนนี้ค่อยกมาบ้านเวงน้อยพี่แต่ว่าสาวๆนะเพิ่นมีอยู่ไปให้ไปหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละอันนี้นี่มาเจอน้องๆสามคนเพิ่นเดี๋ยวมาแจกเธอสามคนนี้ก่อนก่อนซื้อเนี่ยเลอละตัวนะ
ชื่อนิม
สนิมเนาะสนิมเห็นห้องเลอละ
ม.หนึ่ง
โอ้อยู่มหนึ่งเนาะอันผู้นี้ได้สา
ม.สี่
มสี่ซื้อสาวไปเลยนี่พัน
สาวขัน
โอ้ซื้อสาวคันบ่บัตรผู้นี้ได้สา
คือหาเรียนมสี่
เออซื้อ โอ้เห็นมสี่ละโอ้อันนี้
คือเรา
มีผู้ใหญ่เจอดีเพิ่นเด้อเพิ่นละแจกเงินเธอซุ่มโตผู้ละสองร้อยบาทบัตรได้เงินผู้ละสองร้อยสองร้อยที่เพิ่นแจกเคยนี้ซุ่มโตละเอาไปเฮ็ดเพิ่น
ไปเซ็งเพลง
เสียงของเฮน
เซ็งเพลง
โอ้เคยจะเซ็งแล้วบ่
อืม
เมื่อเลยเซ็งนะ
มันทิศหน้า
โอ้ทิศหน้านี่โอ้พอดีเลยซะนอพอดีได้เงินนี้เอาไปเซ็งของเฮนโลดค่าใช้จ่ายเพิ่นเนี่ยเซ็งของเฮนคือ
บัดขาไปก็ซื้อน้ำมันรถแล้วก็ซื้อกิน
ซื้อ โอ้ซื้อน้ำมันรถนำซื้อกินนำ
อืมแล้วก็ให้อาจารย์
เพื่ออาจารย์อี ขาเพิ่นเก็บเอกสาร
เจสอบเซ็ง เจสอบเซ็ง
เจนั้นเจนี้โอเจสอบเสังก็ต้องมีการมีค่าใช้จ่ายนำเนาะ
โดย
โอ้นี่ก็เป็นการแบ่งเบาพ่อแม่ของน้องๆนำได้นี่ได้ จ่าเอกเดชาพลพันขาวเพิ่นก็เพิ่นก็คือเลยได้บุญหลายหลายเติบละ เพิ่นก็คือเลยดีใจเห็นน้องๆเอาเงินนี่ไปใช้ แนวเป็นประโยชน์นะนะ นี่เด้อละเด้อเอาแบ่งเดียวลองเบิ่งผู้ละสองร้อยผู้ละสองร้อย อ่าแบ่งเดียวเลย นี่ผู้ละสองร้อยพอดี
หลายๆเด้อขอให้สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง
สองหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อ
ตอนนี้คอยเรามาเฮิรนน้องปูกับน้องน้ำเดี๋ยวเอาเงินมาเฮิรนน้องปูน้องน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเราอยู่หรือบ่หรือว่าไปโรงเรียนแล้วบ่เมื่อวานนี้ค่อยมาละเขาเราไปโรงเรียนก่อนแล้วค่อยมาสายโพด มื้อนี้ค่อยก็เลยมาแต่เช้านี่เด้ตอนนี้ เจอน้องปูแล้วนี่น้องปูกำลังจะไปโรงเรียนมาละ
โดย
อ๋อ นี่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาเงินมาเฮ้ยพูนพี่น้องแต่ฝั่งไทยพุ่น เพิ่นเห็นอีลาละเห็นคลิปอีลาแล้วโอ้ว่าซอยพอซอยแม่เป็นตะแพงอีหลีอันนี้เพิ่นก็เลยฝากเงินมาเฮ้อนี่ ผู้ละสองร้อยบาทนี่เอาละ
ขอบใจเด้อ
อืม เฮ็ดเพื่อได้เงินนี่ละเอาไปเฮ็ดเพื่อบัดนี้
ซื้อน้ำซื้อเพื่อกินดับเห็นและ
อ๋อไปโรงเรียนเนาะ
ย่างไก่ไก่เติบมันฮ้อน
โอ้ได้ย่างไปอยู่โรงเรียนนี่ก็บ่
โดย
โอ้อยู่ผู้อยู่นอกบ้านผู้ใดโรงเรียนก็
อยู่บ้านเวง
หึบ้านเวงผู้
โดย
อ๋อมีแม่นมองนี้เนาะ
บ่
โอ้ยพูดแล้วไกลแล้วสะอีบ้านนึงเพิ่นก็ได้ย่างไปน้องน้ำก็ได้ ได้ย่างไปเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นจะอยู่ซิเลอบุเดี๋ยวไปเอาเฮอน้องเพิ่นอีก ตอนนี้ผู้นี้จะไปก่อนนี่ผู้นี้ก็เต็มคองไว้ท่าละพูนอันนั้นก็น้องน้ำลงมาแล้วนะน้องเพิ่นก็ได้จะไปพร้อมเดียวว่าบัดนี้ ผู้เอ้ยได้แล้วนี่เอาเฮอผู้น้องบัดนี้เดลาเดอร์พุ่น อันผู้เยอะเจอดีเพิ่น เพิ่นซื้อว่าจ่าเอกเดซ่าพ่นพันข่าว ผู้ใดมาจากประเทศไทยผู้เพิ่นละฟ้าเฮอสองไอ้น้องจุ่มโตผู้ละสองร้อยบาท เอานี่
ขอบใจ
โอ้ได้สองร้อยละเอาไปเฮ็ดเพื่อลาวันนี้
เอาไปซื้อเครื่องเข้ากรุงเทพ
เสือเครื่องเฮา
ซื้อมิกซื้อซอ
อ๋อซื้อมิกซื้อซอ
อืมแล้วก็เดินหน้ากับเสียงบอกอาจารย์เรา
โอ้เดินหน้านี่เซ็งนะเคยละเนาะ วันนี้ได้เงินนี่กะบัตรเซ็งก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สละ
มี
ส่วนหลายจ่ายเพิ่นแน่บัตรเซ็งนะ
จ่ายค่าอันใบใบข้อสอบ
โอ้ใบข้อสอบ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดเอกสารเพิ่นเอามานะบ่
เลย
แล้วก็กรอกประวัติเพิ่นอีกก็มีค่าใช้จ่ายหมดบ่
มี
อ๋อได้
เสียงก็ให้ไปเสียงอยู่นะปอด
หืมเซ็งอยู่หน้าปอดพุ่นบ่ล่ะ
บางเทื่อก็นะปอดบางเทื่อก็นะเล่า
อ๋อส่วนหลายอาจจะไปเซ็งอีโรงเรียนนึงเนาะบัตรไปเซ็งแล้วก็ได้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ຂໍໃຫ້ສຸກກາຍສຸກໃຈ ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ กว่าเก่าเด้อ
ค่อยกำลังมาหน้าสาวโซยกับสาวใจสองไอ้น้องเขาส่วนลายนะเขาอยู่ไห้อยู่หน้ายามธรรมดานี่คือค่อยมาเมื่อนั้นหันลามาหาเขากะเขาก็อยู่ไห้อยู่หน้าเมื่อนี้ก็เป็นตัวแทนจ่าเพิ่นมาอันนี้มอบเงินให้น้องๆเป็นค่าน้ำค่าในค่าขนมเดี๋ยวมาเบิ่งน้องเพิ่นอยู่เถงหรือบ่โอ้อยู่เถงมาล่ะไปเสียละโอ้อยู่เด้เอ้ยได้สะ
ไม่ได้มาก
เอ้ยบินมาโอ้อยู่แต่ผู้เดียวนี่เนาะโอเคลงมาจ้ะนี่เดี๋ยวเอาเงินเท่านี้อยู่เถงมันฮ้อนอันนั้นได้มอบหมายจากจ่าเอกเดชาพลพันขาวเพิ่นเพิ่นน่ะเจอดีเพิ่นนะเพิ่นเป็นผู้เป็นพี่น้องทางฝั่งไทยผู้ละเพิ่นก็ได้เพิ่นละเพิ่นเว้าเฮอเอาเงินนี่มามอบเฮอน้องๆซื้อน้ำปูน้ำปลาเล็กๆน้อยๆเพิ่นเอาผู้ละสองร้อยผู้ละสองร้อยบัดนี้ละอ้ายละไปแตะหานเพิ่กะได้บีหลายอันเบอร์ร้อยนั่นมันนี่ก็เลยแตะเป็นเงินกีบเดี๋ยวเฮอโตเป็นเงินกีบเด้อเดี๋ยวเฮอโตอันฮับฮับแทนเอ้ยนำเด้อเดี๋ยวฟะเฮอเล่านำมือแรงก็เอาเฮอเล่านำบัตรแลมาแล้วนั่นสี่ร้อยฮะนาได้หนึ่งแสนสี่หมื่นกีบประมาณนี้เอาล่ะ
ຂອບໃຈ
หมดละอันตัวได้เงินนี่ไปนี่ตัวละจ่ายในเลยแน่
ເອົາໃຫ້ແມ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍທີ່ເຫຼືອກໍຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ໃນແຕ່ລະມື້
อ๋อเอาเฮอแม่เครื่องนึงบ่อ๋อคือดีแต่ว่าลูกคำลูกคูณอีหลีอันนี้เอาเฮอแม่แล้วก็ที่เลอหันก็เฮายังเอามาจ่ายเป็นเครื่องใช้ของซอยเฮาเนาะ
ແມ່ນ
อ๋ออ่านบักหลายนึงผู้อย่าลืมปันเฮอเอ้ยน้ำได้
ກໍຂອບຄຸນจ่าเอกเดชาพลพันขาวที่คอย support แล้วก็สนับสนุนช่องอ้ายเพิ่นแน่ แล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อ แล้วก็เจ้าเฮอส่ำนี้นะขอให้เจ้าแบบได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
นะมันเป็นปีมันกลางเอามันนี่เป็นตั้งแต่เกิดเลยเขาเขาก็เลยบีคายไปเชื่อนะฮะเจ้ากิเลเป็นอย่างนี้นั่นเป็ดปีกลางเอามานี่เลยนะอันนี้ค่อยมาเฮิร์นเซาเจิ้นอยู่พี่บ้านเวงไส้เดี๋ยวเราจะอยู่บ่ได้เห็นแวบๆอยู่พุ่นละพุ่นตอนค่ำๆอันนี้คืออยู่จะเด้อคือละมาตาให้ตาหน้าแล้วเอ๊ะเห็นเซาเจิ้นแล้วนี่สบายดีล่ะ
โดยสวัสดี
เออมีผู้ใหญ่เจอดีเพิ่นฝากเงินมาเฮ้อนี่นี่เด้อนี่พูดละสองร้อยบาทมานี้ไปหาแตะเงินบาทใบร้อยอยู่มงเลิกอะเพื่อก็มีมีมดเท่าพันเดียวเงินใบร้อยแต่ใดก็เลยอันนี้เป็นเป็นเงินกีบมาเฮอโตเด้ออืมพอดีเจ็ดหมื่นกีบเจ็ดสิบพันกีบ ดีเจอบ่ฮั่น
ดีใจแล้วเนาะได้เงิน
อ๋อเคยมีคนฝากแบบนี้เฮออยู่บ่
<laughs> บ่
ครั้งแรกเลยเนาะ
เออครั้งแรก
เอออันนี้เฮ็ดพออยู่อ่ะ
เฮ็ดเวะเฮินหากันแล้ว
อ๋อหักแล้วเมื่อกี้นี่รอด
เออนึ่งข้าวให้กินเออแล้วก็ย่างลงมาตาราง
อ๋อ อ๋อเฮ็ดกินแทนพ่อแทนแม่หักแล้วเนาะ
เออ
โอเคอันแต่ละมื้อไปเฮ็ดเพราะว่าแต่ละมื้อกลางเว้นนะ
อยู่เฮินได้ช่วงนี้สึทันละเฮ็ดโหตะกาก็ทันละเฮ็ด
อ๋อปกติน่ะไปเฮ็ดโหตะกร้าบ่
เออ
มื้อนี้ละหมดไม้ก่อน
เออทันละไปตัดอีก
อ๋อวันนี้ได้เงินแล้วมีพี่เลยจะฟ้าถึงผู้เยอะเจอดีเพิ่นบ่
แต่สำหรับอันข้อยเองก็อยากอันขออวยพรให้อันพวกที่ฝากเงินมาให้หันจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงประสบผลสำเร็จทุกอย่าง ขอขอบใจหรือว่าเว้าอีกแบบนึงกะขอขอบคุณหลาย
โอเคขอบใจหลายๆได้แล้วเด้อ
ๆเลย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวไม่ก็มาฮอดเฮิรนสาวๆนี่พอเรามาเอาเงินให้เราให้ละเดี๋ยวเห็นเราแต่งตัวคืองามแท้เราจะไปซะเด้เดี๋ยวเอาไปถามมึงก่อนจะไปซะเด้คือแต่งตัวงามแท้
ว่าจะไปแห่พระป่า
อ๋อมีบุญพระป่าบ่
อืม
อยู่บ้านเลอ
อยู่บ้านนาขาม
บ้านนาคามก็เคอนี่บ่
อืม
โอ้เด้นี่มีอันจ่าเพิ่นจ่ารูปรอเพิ่นแล้วก็แถมเจอดีนำจ่าเอกเดชาพลพันขาวเพิ่นฝากเงินมาให้โตนี่ผู้ละสองร้อยบาทสองร้อยบาทวันนี้มีมีเงินบาทก็เลยเป็นเป็นเงินกีบเฮ้อนี่กีบหรือเจ็ดหมื่นกีบแต่เป็นเงินกีบก็ได้
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ่าเอกอันเดซ่าพ่นพันขาวอันที่ฝากเงินสองร้อยบาทมาให้คอย ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ ขอให้สุขกายสุขใจเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
เอคอยเป็นตัวแทนจ่าเอกเดซ่าพ่นพันข่าวเพิ่นมาแจกเงินให้น้องๆหลายๆคนผู้ละสองร้อยบาทสองร้อยบาทกะประมาณนี้ครบหมดทุกคนแล้วตอนนี้นะนั่นเลยกะเงินสองร้อยบาทนี้ถือว่ามีคุณค่ามีราคาสำหรับซุ่มเฮาแถวบ้านนอกบ้านหน้านี่แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเงินสองร้อยบาทถ้าแตะเป็นเงินกีบโอ้ยคือระดับ เจ็ดหมื่น กีบที่จริงแล้วกาค้าของชีพอยู่ลาวอยู่แถวบ้านนอกบ้านหน้าเฮากะถือว่าแพงหลายเติบได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็นำเข้าจากประเทศอื่นนะถ้าสมมุติว่าอยู่ไทยเนาะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนี้โกดละสิบ สิบบาทอันนี้คันถ้าอยู่พี่สาวกว่าบาทคุณได้นั่นเลยก็ขอขอบอกขอบใจนำจ่าเพิ่นเด้อที่เพิ่นเมตตาต่อซุ่มเฮาขอให้จ่าเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งกว่าเก่าและกะขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในหน้าที่การงานขอให้ร่ำรวยกว่าเก่าร่ำรวยทั้งภายนอกและภายในและกะขอคันธาเพิ่นจ่าเพิ่นคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นประสบผลสำเร็จในไวๆนี้เด้อกะคลิปนี้เอาประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจนะหมดทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจหลายๆ คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้คอยฝากกดติดตามให้คอยนำเด้อโอเคกดมองนี้เลยมองรูปคอยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย